ครับสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้จะมาเดินจาก พาหุรัตน์นะครับหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ เพาะช่างนะครับไปปากคลองตลาด อันนี้คือวิทยาลัยเพาะช่างนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ตลาดพาหุรัตน์นะ ผมเดินมาจาก แยกพาหุรัตน์นะครับมุ่งหน้าไปทางสะพานพุทธ จะพาไปเดินนะครับแถวปากคลองตลาดด้วยนะครับวันนี้นี่ครับ โรงเรียนเพาะช่างนะครับ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ก็ต่อเนื่องกันนะครับกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มาเดินรีวิว จากพาหุรัตน์บ้านหม้อนะครับแล้วก็ มาต่อที่ ปากคลองตลาดกันเลยนะครับ ก็เป็นถนนตรีเพชรนะครับตรงนี้ มาตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนมัธยมชายล้วนนะ ก็เป็นตึกรูปทรงแบบโบราณนะครับเข้ามา ทาสี บูรณะใหม่นะครับสวยงามเลยนะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับสะพานพุทธ เดี๋ยวนี้เขาก็มี สาขา เยอะเหมือนกันนะครับสวนกุหลาบ แถว บางขุนเทียนก็มีนะครับ ก็เป็นโรงเรียนชื่อดังนะครับสวนกุหลาบ รองจากสวนกุหลาบก็เป็นโรงเรียนวัดสิงห์อะไรพวกนี้นะ วัดราชบุรณะนะครับ วัดเลียบนะฮะผมก็ เคยได้ยินเขาเรียกแต่วัดเลียบวัดเลียบนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ก็พาเดินเที่ยวต่อ พี่น้องก็ขอมานะครับอยากให้มาเดินแถวปากคลองตลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี ตลาดปากคลองตรีเพชรนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมเดินอยู่เนี่ย เขาย้ายมาจากปากคลองตลาดนะ ตรงด้านหน้านี่จะเป็นลานน้ำพุนะครับ เชิงสะพานพุทธนะ เราออกซ้ายไปนะครับเราก็ไป ขึ้นสะพานพุทธหรือว่าไปขึ้นสะพานปกเกล้าก็ได้นะ เป็นลาน พระบรมรูปนะครับของ รัชกาลที่หนึ่งนะครับ มาทางนี้ก็จะไปทางปากคลองตลาดนะครับ นี่ก็เป็นอีกประตูหนึ่งนะครับประตูจักรเพชรนะครับตรงนี้ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ เมื่อก่อนนี่โอ้โหพ่อค้าแม่ค้านี่เขาวางดอกไม้ วางอะไรขายเต็มกันไปหมดเลยนะครับ ตอนหลังมาเขาก็มาจัดระเบียบใหม่ ไม่ให้วางเลยออกมาจาก ตัวบ้านนะครับนี่ ก็เลยดูโล่งขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี่ไม่เป็นแบบนี้นะเขาจะวางออกมาถึงต้นไม้นี่เลยนะ แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่นะครับแล้วก็ทำทางเดินให้กับ ผู้พิการด้วยนะ แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วนี่ถ้าคนตาบอดเดินมานี่เขาก็คงจะเดินชน กระถางต้นไม้แน่ๆนะครับ เพราะมันอยู่ชิดเกินไปนะครับ นี่คือบรรยากาศ ปากคลองตลาดนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็มาซื้อดอกไม้นะครับ เป็นประจำนะครับมา สมัยที่ผมทำงานอยู่ แถวคลองสานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็คือถนนบ้านหม้อนะครับ ก็ เป็น ถนนวันเวนะครับไปออกสี่แยกบ้านหม้อ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นถนนจักรเพชรนะครับปากคลองตลาด คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็เดินสบาย นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับนำมาฝากกันนะครับ ปากคลองตลาด เราสามารถเดินไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยได้นะ สถานีก็จะอยู่ข้างหน้านู้นนะครับตรงสน.พระราชวังนะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็เป็นตลาดส่งเสริมการเกษตรนะครับนี่ เข้าไปข้างในนู้นนะ ก็สามารถที่จะเดินเที่ยวไปได้เรื่อยๆนะครับไปจนถึงสนามหลวงกันเลยนะครับ ถนนสนามชัยแล้วก็ถนนมหาราชนะ หรือว่าเลียบคลองคูเมืองคลองหลอดนะ เดินไปเรื่อยๆไปออกบ้านหม้อไปสนามหลวง ไปท่าเตียนนะครับ ท่าช้างท่าพระจันทร์เนี่ยเดินเที่ยวได้นะครับ อันนี้คือปากคลองตลาดนะครับวันนี้ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ สถานีรถไฟฟ้านะครับใต้ดินสถานีสนามชัยนะครับผมก็ยังไม่เคยลงไปนะเขาบอกว่าสวยงามมากเลย เราสามารถที่จะ ขึ้นรถไฟฟ้านะครับไปฝั่ง ธนได้เลยนะไป อิสรภาพไป ท่าพระบางแคนะครับ นู่นนะครับหัวมุมทางด้านซ้ายนู่นนะเป็นสถานี ทางลงนะครับ สน.พระราชวังนะครับเดี๋ยวจะข้ามไปอีกฝั่งนึง นี่ครับเดินไปทางนี้นะครับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับถึงสนามหลวงนู่น วัดโพวัดพระแก้วนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น ตลาดกลางนะครับผักผลไม้ทางฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่ง ตะกี้นี่ก็เป็น ตลาดส่งเสริมการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยนะครับแถวนี้เขาก็มี ขายนะครับ หรือว่าดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยมาซื้อแล้วก็ไปทำพวงมาลัยขาย ถือว่ามีทุกอย่างนะครับผลไม้ ดอกไม้นะครับผัก ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดกลางนะครับตลาดกลางผักผลไม้นะครับข้างในผม จะไม่ได้เข้าไปนะครับ แถวนี้ก็มีรถสามล้อนะครับตุกๆจอดกันเยอะเลย ก็ถือว่าเป็นระเบียบขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะ ทางเดินก็ยังดูกว้างนะครับทางเดินทางเท้าเนี่ย ฟุตบาทเนี่ย เขาก็ปูกระเบื้องปู อะไรใหม่นะครับเป็นลายดอกไม้ดอกบัวนะครับ นี่ครับดอกดาวเรืองนะ ขายกันเป็นถุงๆเลย นี่ครับรถสามล้อนะครับสามล้อตุกๆ เมื่อก่อนนี่เขาจะไปจอดแถวท่าพระจันทร์ท่าเตียนนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะ แถวสนามหลวงเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็ต้องมาจอดตรง ตลาดผักผลไม้นะครับ ปากคลองตลาด พวงมาลัยแถวนี้เขาร้อยขายนี่ก็ พวงละสิบบาทนะครับ พวงเล็กนะพวงละสิบบาท พวงใหญ่ก็ต้อง ตามขนาดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศปากคลองตลาดนะครับ ออยู่ตรงสะพานพุทธนะครับวันนี้ผมมาเดินรีวิวให้พี่น้องได้ดูกัน มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบครับเดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ